กดติดตาม
สวัสดีค่ะ
เบาๆ นะ
อันนี้ใคร
นี่ก็อย่าเล่นของเล่น
วันนี้หนูไปไหนมา
วันนี้หนูไปเลสีมา
จริงเหรอ
ไม่ใช่
วันนี้ได้ของเล่นอะไร
เราไป อันนี้ดู
ดู
มันก็ไปอีกซื้อให้นะ
ใครซื้อให้ครับ
ไปอีดี
อ๋อเป้ยอีซื้อให้ตัวเองเหรอ ว้าว น่ารักมากเลย อันนี้ตกปลานะคะ เป็นแม่เหล็กนะ พอตกได้แล้วเอาไว้ตรงไหน เอาไว้ตรงไหน ใส่ตรงนี้ใช่ไหม ถูกต้อ
ใน
ง อันนี้
ไอ้สิ
มีเพลงไหมคะ
แรง
ให้หนูไปอีกกดสิ ทำไมมันไม่ดังแล้ว นี่ไง
เพลงอะไรนะ
ถ่านจะหมดแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่
ถ่านจะหมดแล้ว ดูดิ หนูจะตกได้กี่ตัว มีคนนี้ด้วย ใครเนี่ย
นี่โอ้ยตกปลาได้แล้ว
ไหนของเล่นเธออยู่ไหน ว้าว ตกปลาได้แล้วป้าอีตกปลาได้แล้วทุกคน ป้าอีตกปลาได้แล้วนะทุกคน
ได้1 2 3
ใช่ ได้1 2 3อะไร เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
มันหมดแล้ว
เป็นอะไร เป็นอะไร หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว หมดแล้ว ว้าว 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 ตกปลาเลย เดี๋ยววันนี้เราจะทำกับข้าวอะไร
แต่ข้าวต้มปลา
อ๋อ ต้มปลา อันนี้ของเปาเปาอยู่ไหน นี่ ของเปาเปา ของเล่นเปาเปาอยู่นี่
ปลาได้แล้ว
โว้ ทุบไข่ไดโนเสาร์ ไหน ว้า
ปลาได้แล้ว
ว ตกปลาได้แล้วเก่งมาก
มันหมุนกล้องสองเสีย
ได้กี่ตัวแล้ว อันนี้ในถังได้กี่ตัวแล้วคะ นับสิ
ตัว
นับสิ นับยังไง
1 2 3
1 2 3 เก่งมากป้าอีเก่งมากเลย คนนี้ล่ะ ตาเอ๋ เปลเปาทุบไข่ไดโนเสาร์โอ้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 
จ๋าพี่จ๋าดูพี่จ๋า
โอ้
ไปได้แล้ว
ตกปลาได้อีกแล้ว เก่งมาก เปาเปาล่ะ เปาเปาทุบไข่ได้กี่ใบแล้ว ว้าว โอ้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  ทุบด้วยทิ้งด้วย พังไปเลย ว้าว ดูสิทุกคน
ก็มีนี้มีข้อตกปลาอยู่
มีคนตกปลาด้วย ดูสิทุกคน
มีคนตกปลาให้คน
เราอยู่ในแม่น้ำมหาสมุทรอันที่ลึกที่สุดในโลกเล
พ่อนี่พ่อ
ย พ่อเหรอ โอเค พ่อพามาตกปลานะ ว้าว ดูส
ก็นี่ก็แม่
ิ อ๋อ นี่เป็นแม่ใช่ไหม ว้าว วันนี้สนุกไหมคะ
ตกปลาเล่นนะครับ
ตกปลาเล่นนะครับ ปิดหรือยัง ปิดไลฟ์หรือยัง
ยังเลย
ยังเหรอ เดี๋ยวแม่จะไปรดน้ำต้นไม้แล้ว อ้าวปิดคลิปหน่อยบอกว่ายังไงครับ
บ๊ายบาย ครับ
ปิดคลิปยังไง ปิดคลิปยังไง หนูจะบอกท่านผู้ชมว่าอะไร
นี่ตกไปได้แล้ว
โอ้ เก่งมาก ไม่ หนูจะบอกท่านผู้ชมว่าอะไร อย่าลืมอะไร
เราลงติดตามเพื่อลงใจ
เอามองกล้องก่อน
ให้ต้องเมนูแล้วไปอีกได้นะบอได้นะ
อะไร เบาๆ
นี่แล้วก็มีตัวนี้ต้องไหม
โอเค โอเค อ้าว หนูบอก ให้น้องเล่นด้วย ให้น้องเล่นด้วย ไม่เอา ไม่เอา ฟังก่อนฟังก่อน
กลัว
โอเค ไม่เอา ไม่ทำแบบนี้ เป้ยอี เป้ยอี เป้ยอีไม่ทำแบบนี้นะ เพราะอะไร พี่บิน พี่ไบร์ทเขาไม่ทำแบบนี้นะ เป้ยอีทำไมทำแบบนี้ โอ้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร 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 เจเจไม่น่ารักเลย โอ้ โอเคโอเค
หนูเล่นอยู่
อ่ะ อันนี้อ่ะ เป็นพี่น้องกันต้องรักกันใช่ไหมคะ
บอก
โอ้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร อันนี้นี่
ก็บอก
ให้เปาเปาเล่นตัวหนึ่ง เป้ยอีเราเป็นพี่น้องกันต้องรู้จักแบ่งกัน
หนู
หนูไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ อันนี้ เอามาหาแม่มา
อุ้ย
ทำไม
มันไม่ไป
ทำไม ฟังก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวคุยกัน หันมาคุยกันก่อน เป้ยอี
พ่อไปไหนแล้วว่าพ่อไม่ตกปลา
เป้ยอี คุยกันก่อน
พ่อมีแว่นด้วยอ่ะ
มาม่าสอนว่าอะไร มาม่าบอกหนูว่าอะไรคะ อันนี้หนูซื้อมาหนูบอกว่าอะไร
ให้เล่นไป หนูเล่นไปแล้วอ่ะหนู
แล้วหนูบอกว่าหนูสัญญาว่าจะให้น้องเล่นด้วยใช่ไหม
ถ้าหนูยังไม่ล้างน้องด้วย
ไม่รักน้องไม่ได้ อันนี้หนูต้องรักน้อง
ไม่ต้องล้าง
ไหนบอกหนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมหนูทำตัวไม่ดีใช่ไหม ถ้าหนูกัดน้อง ถ้าหนูตีน้องแบบเนี้ย ก็ไม่มีคนอยากดู แล้ว
ใครมีคนออกไป
คนก็จะบอกว่าเป้ยทำไมเป็นพี่ไม่น่ารักเลย ไม่รักน้องเลย คนก็ถ้าหนูทำไม่ดีเดี๋ยวคนจะทำตามไง เข้าใจไหม มาขอโทษน้องมา ขอโทษน้องเลยทำยังไงมา เรียกน้องเปาเปา
เปล่า
เอามามองหน้าก่อน มามองหน้าเปาเปา
หนูขอโทษ
มาหันหน้ามามองหน้าน้องดีๆขอโทษดีๆเปาเปา
ออกไปแล้วเอาไปให้พี่เขาแล้ว
ไปไหน
เอาให้พี่เขา
มาขอโทษเปาเปาก่อน
เขาจะจับ
เอ้า น่ะ เห็นไหม เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไร เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไร หนูพูดว่าอะไร หนูบอกว่าหนูจะแบ่งน้องเล่น แล้วตอนนี้หนูกำลังถือของเล่นเปาๆอยู่ เอาคืนเปาๆเลย
ไม่เอา
เนี่ย ของคนอื่นทำไมต้องแย่ง ไม่เอา ไม่ทำแบบนี้ไม่น่ารักนะ
นี่ของหนูนะ
เอาหนูขอโทษน้องก่อนลูก
ขอโทษค่ะ
โอเค ต่อไปทำอีกไหม ไม่ทำนะ
มันคืออะไรมันกัดคน
ใช่
มันกดคอไม่ดีนะ
ให้น้องเล่นด้วยน้องอยากเล่นด้วย
โอ๊ยอะไรติด
เปาเปามานี่มาเปามานี่
อะไรติดหัว
เปาเปามานี่มา
อะไรติดหัว
เปามานี่มาโอ้มามามาโอ้มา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 ให้เล่นด้วยอยู่มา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 โอ้มามามา
อะไรติดหัวหนูอ่ะ
งอนเนาะ งอนแล้ว เจเจไม่รักเลยอ่ะเนาะ
แล้วน้อง
อะไรไหมอะไรไหม เปาเปาเดินนะ อ่ะปิดคลิปหน่อย อ่ะปิดคลิปหน่อยสวัสดีค่ะด้วย อ่ะปิดคลิปยังไง อย่าลืมอะไรคะ
ไปกดติดตามให้น้องเปาเปาไปอีกนะบ๊ายบาย
โอเค อย่าลืมกดติดตามให้น้องเปาเปากับน้องเป้ยอีกนะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะบ๊ายบายอะไรเข้าตาอีกแล้ว
นี่วันเกิดเปาเปานี่วันเกิดหนูไปอีก
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามให้ปุ๊บไปอีกนะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้เป้ยอีกนะ ผมเข้าตานั่นน่ะใช่ไหมผมเข้าตาแล้วโอเค อาจารย์
พี่จ๋า
ทำดีมาก